เราจะต่อสายไปที่ประธานวิปรัฐบาล
ใช่ค่ะ ไปกันที่คุณนิโรธสุนทรเลขานะคะ ประธานวิปรัฐบาลนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิโรธค่ะ
สวัสดีฮะคุณนิโรธครับ
สวัสดีครับท่าน อมรรัตน์และครับพี่ดนัยครับ
ครับครับคุณนิโรธครับผมเข้าใจว่าทางฝ่ายรัฐบาลก็คงไปเจาะข่าวกันมาตามสมควรนะว่าอภิปรายที่นี้ฝ่ายค้านเขาล็อกเป้าที่ใครที่เป็นเป้าใหญ่ๆนะ ข่าวที่เราได้มาเนี่ยเขาจะล็อกไว้5เป้าใหญ่ด้วยกันมีท่านนายกมีคุณจุรินทร์มีคุณอนุทินมีคุณอนุพงศ์แล้วก็มีคุณเฉลิมชัย ข้อมูลตรงกันไหมครับ การข่าวของทางฝั่งรัฐบาลตรงกันไหมฮะ
ตรงกันครับ
ตรงกันเขาล็อกที่เป้าใหญ่ที่5คนนี้นะครับทวนอีกครั้งมีท่านนายกมีรองนายกจุรินทร์มีรองนายกอนุทินมีมท.1อนุพงศ์แล้วก็จะมีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน5เป้าใหญ่ถูกต้องนะฮะ
ครับ ครับ
ตั้งรับกันอย่างไรครับ
ตั้งมือตั้งรับกันยังไงบ้างคะ
ตั้งรับก็คือเรื่องนี้เป็นตามอภิปรายตามมาตรา152เป็นการซักถามแล้วก็ชี้แนะ นั้นหลักใหญ่ของ ทางพรรครัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมก็มีการคุยกันว่าควรจะให้รัฐมนตรีเป็นผู้ตอบในเบื้องต้นทั้งหมดนะครับเป็นหลักนะ รัฐมนตรีต้องเป็นหลักเพราะว่าท่านบริหารราชการแผ่นดินมาท่านรู้ว่าท่านทำอะไรบ้างนะครับเป็นหลัก ส่วนพรรคร่วมสมาชิกเนี่ย ก็จะคอย มอนิเตอร์เก็บข้อมูลบางเรื่องบางราวที่บางทีทาง นายกหรือว่าทางรัฐมนตรีเนี่ยตกหล่นบางประเด็นเพราะว่ามันคงเยอะครับ ทั้ง22 ชั่วโมงนะครับ พอมอนิเตอร์เสร็จก็จะมีทางโฆษกรัฐบาลและก็ทาง ทีมวิปเนี่ยครับลงไป แถลงข่าวข้างล่างเพื่อขยายผลให้เห็นว่าสิ่งที่ อภิปรายตกหล่นไปเนี่ยมันเป็นยังไงเพื่อให้ประชาชนรับทราบ ส่วนทางสสทั้งหลายเนี่ยสสของพรรคร่วมรัฐบาลนะก็มีทีมที่จะคอยมอนิเตอร์ดูว่า พรรคฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายอยู่ในกรอบตามรัฐธรรมนูญและระเบียบข้อบังคับหรือไม่ ถ้านอกกรอบก็จะทักท้วงให้เข้ามาอยู่ในกรอบแต่ประเด็นนี้นะครับประเด็นนี้ส่วนใหญ่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยท่านประธานก็ประธานสภานะครับท่านก็จะทำหน้าที่ควบคุมการประชุมสภาอยู่แล้วครับ
ครับครับผมแปลกใจอยู่นิดนึงนะครับการข่าวของวิปรัฐบาลครั้งนี้นั้นฝ่ายค้านเขาไม่แตะลุงป้อมเลยหรือครับ
ครับทั้งคณะแหละครับ คือเป็นการไม่ได้การอภิปราย152เนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงตัวบุคคลนะเป็นการซักถามการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลครับแล้วก็จะชี้แนะ ก็หมายถึงว่าทุกกระทรวงการบริหารราชการแผ่นดิน เป็นเรื่องอะไรเรื่องอะไรเขาก็จะซักถามนะครับมันก็อาจจะถึง ท่านหัวหน้าพรรคท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ครับ
อ๋อมีโอกาสโดนได้
แต่โดยกลยุทธ์ของฝ่ายค้านนะ อภิปรายทั้งรัฐบาลก็จริงนะแต่โดยกลยุทธ์ของฝ่ายค้านมันต้องล็อกเป้าเพราะไม่เช่นนั้นการอภิปรายมันจะกระจายถูกไหมครับ ใน5เป้าใหญ่
ครับ
ใน5เป้าใหญ่ เป้าไหนดูเป็นจุดอ่อนที่สุด เรื่องอะไรดูเป็นจุดอ่อนที่สุดที่น่าหนักใจที่สุด
คือผมดูแล้วเนี่ยมันไม่มีเรื่องใหม่อะไรเลยนอกจากเรื่อง สินค้าแพงหมูแพงอะไรเนี่ยแต่ว่ามันก็มีการยื่นญัตติด่วนแล้วก็มีการ อภิปรายในสภาไปแล้วแล้วรัฐบาลก็ตอบไปแล้วแล้วก็เหตุการณ์เรื่องสินค้าแพงมันก็เป็นเรื่อง ที่รัฐบาลเนี่ยแก้ไขปัญหาไว้แล้วเพราะเนื่องจากมันแพงแบบผิดปกติเพราะมีการกักตุนสินค้าเช่นหมูนะครับนี่รัฐบาลก็แก้ไขปัญหาแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ปราบปรามไปราคาสินค้าก็ลดลงมาค่อนข้างปกติอยู่ในระดับปกติแล้วครับจึงไม่มีประเด็นนะแต่ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจเนี่ย คือผม ให้ความสนใจกับผู้อภิปรายสองท่านนะครับ
ค่ะ
คือคุณอะไรสิริกัญญาเนี่ย ผมให้ตัวบุคคลนะผมให้ความสนใจตัวบุคคล กับท่านทวีสอดส่องครับว่า สองท่านนี้เวลาอภิปรายอะไรเนี่ยจะเป็นหลักเป็นฐานแล้วก็ใช้หลักวิชาการแล้วก็ในข้อจริงส่วนใหญ่ก็จะอภิปรายในลักษณะที่มีเนื้อหาสาระครับ ท่านอื่นผมว่ามัน ก็ปนเปผสมกันให้วุ่นวายมีการร้องเรียนกันตลอดหลังจากอภิปราย
โอเคบางครั้งก็ตัดแปะ แล้วก็เอามาอภิปรายกันประมาณนั้น สรุปก็คือ คุณนิโรธในฐานะประธานวิปรัฐบาลค่อนข้างจะโฟกัสไปที่ผู้อภิปรายฝ่ายค้าน2คน คุณสิริกัญญาจากก้าวไกลคุณทวีสอดส่องจากประชาชาติ2คนนี้ จะเป็นจุดที่จะต้องหาข่าวกันหนักพอสมควรว่าเขาจะเล่นเรื่องอะไรเขาจะเล่นใครใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมว่าผมให้ความสนใจเขาเวลาเขาอภิปรายเนี่ยจะนำเสนอข้อมูล แล้วก็หลักการแล้วก็คือไม่อภิปรายแบบ เสียดสีกันแนะกันแหนหรือด่าทอไม่คือไม่อาราม
ไม่เน้นวาทะใช่ไหม เน้นเนื้อหาใช่ไหมคะไม่เน้นวาทะเน้นเนื้อหาใช่ไหมคะสองท่านนี้
ใช่ครับคือก็จะไม่ใช่พูดแบบที่เขาเคยฝ่ายค้านพูดกันอ๋อมาด่าเสียดสีอะไรกันกันแนะกันแหนแล้วก็จะมาเข้าเป้าเหมือนอภิปราย151อย่างนั้นนะครับ
โอเค ด้วยความเคารพคุณนิโรธไม่ให้ราคา พี่โจ้ยุทธพงศ์ของกระผมเลยหรือครับ
พี่โจ้ก็ดีนะครับหมายถึงว่าพี่โจ้เขาเนี่ยก็เวลาอภิปรายเนี่ยเขาก็ ก็ดูเดือดดีเขาก็ดีนะฮะแต่ว่าผมหมายถึงว่าตัวท่านพี่โจ้เนี่ยเขาก็จะอภิปรายมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็เนื้อหาสาระมันผมว่ามันคงจะเป็นเนื้อหาสาระเติม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับ
นี่ผมไม่ได้ปรามาสท่านอื่นนะแต่พี่โจ้ผมก็โอเคนะครับเวลาท่านอภิปรายผมก็ชอบฟังท่านนะ
ครับครับครับแต่ไม่น่าเป็นห่วง ที่น่าเป็นห่วงก็คือสิริกัญญากับทวีจะเล่นเรื่องอะไรจะเล่นใครถูกไหมฮะ
ผมอยากฟัง
แสดงว่ายังไม่ได้เก็งข้อสอบป่ะคะยังลุ้นไหมว่าสองท่านนี้อาจจะมีข้อมูลเด็ดอะไรที่ยังเก็บไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อผมก็พอจะคาดเดา เวลาเราเรียนหนังสือเราก็จะดูว่า
มันต้องเก็งข้อสอบ
เก็งได้ใช่ไหมคะ
อาจารย์เนี่ยชอบอะไร
อ๋ออาจารย์ชอบอะไร
เวลาทำข้อสอบเราก็จะรู้ว่าอาจารย์เนี่ยชอบอะไรชอบให้เราเขียนแบบไหนจะออกข้อสอบลักษณะไหน
เดาได้เดาได้
คราวนี้พวกไปสองท่านผมก็ดูว่าท่านชอบอะไร
และที่สำคัญที่สุดนะ
ประเด็นไหนอะไรอย่างนี้ครับ
และที่สำคัญที่สุดนะ จะต้องไปหาข้อมูลด้วยว่าจุดอ่อนของอาจารย์แต่ละคนมันอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
ถ้ารู้จุดอ่อนของอาจารย์มันจัดการง่าย ถูกไหมฮะ
ครับ หมายถึงว่าจุดเด่นอาจารย์นะก็แต่ละท่านก็จะมี นั่นนะครับ
ผมไม่พูดถึงจุดเด่นผมถามถึงจุดอ่อนอย่างพี่โจ้เดี๋ยวคุณนิโรธเราพูดกันแบบเราเข้าใจกันนะ อย่างพี่โจ้ยุทธพงศ์หลายคนก็ไม่กลัวเพราะรู้จุดอ่อนในตัวของพี่โจ้ คำถามต่อไปก็คือว่าแล้วทวีสอดส่องจุดอ่อนในตัวแกอยู่ตรงไหนครับ
คืออะไร
อยู่ตรงไหนครับ
คือจุดเด่นก็คือจุดอ่อนนะฮะ
จุดเด่น
ของท่านก็คือทำให้เรามองเห็นว่าท่านชอบอะไรท่านชอบอะไรเราก็จะรู้ว่าท่านจะอภิปรายอะไร
อ๋อ
นี่คือเป็นจุดอ่อนครับ
จุดเด่นจุดอ่อนนะในตัวเดียวกันเลย
ท่านประธานวิปท่านประธานวิปท่านเลี่ยงจริงๆเลยนะ
ไม่แตะไม่อยาก
ไม่ได้เลี่ยงครับวันนี้มันคือหลักครับหมายถึงว่า
โอเค
เราชอบแบบนี้มันก็จะต้องแบบนี้มันก็ต้องมีจุดอ่อนของท่านคือท่านชอบแบบนี้เราก็จะเดาได้คาดการณ์ได้ว่าท่านชอบเรื่องอะไร
โอเค ถ้าฉะนั้นครั้งนี้อ่านทางพี่ทวีสอดส่องของกระผมให้หน่อยสิครับว่า จะเล่นใครจะเล่นเรื่องอะไรที่ไปเก็งข้อสอบกันมาแล้วเนี่ยพี่ทวีสอดส่องจะเล่นเรื่องอะไร
ที่เตรียมคำตอบไปแล้ว
พี่ทวีเนี่ยท่านเป็นคน จริงจังและท่านมีความรอบรู้นะ ท่านเป็นคนมีรอบรู้ทางด้านวิชาการหลายๆเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินผมว่าท่านรู้เกือบทุกกระทรวงท่านมีความสนใจศึกษาค้นคว้านะผมตั้งแต่ผมสังเกตเห็นการอภิปรายของท่านมาแต่ละครั้งนะครับ นั้นการคาดเดาของเราเนี่ยเราก็คิดว่า มันยากพอสมควรแต่ท่านก็ได้แย้มประเด็นออกมาในเรื่องที่ดินเรื่องความอะไรเงี้ยท่านก็แย้มประเด็นออกมา เหมือนเวลา เราเรียนหนังสือพอจะสอบชั่วโมงสุดท้ายอาจารย์ก็จะบอกเมฆหมอกอะไรมาลักษณะ
เราก็ไปถอดรหัสจากตรงนั้นเอาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวแล้วสิริกัญญาล่ะเขาจะเล่นเรื่องอะไรจะเล่นใคร
คุณศิริกัญญาเนี่ยจริงๆท่าน เป็นคนจริงจังและมีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะฮะ
ครับ
หลายเรื่องแต่ว่าผมว่าครั้งนี้ท่านอาจจะ มาในลักษณะที่เกี่ยวกับ ด้าน มลพิษบ้างอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าท่านจะมาทางด้านนี้ เกี่ยวกับเรื่องการ เรื่องอุตสาหกรรมเรื่องอะไรพวกนี้ นะผมคาดเดานะ
เอาสรุปภาพรวมๆ ไม่น่ากลัว
ครับ
ถ้าจะเป็นห่วงผู้หลักผู้ใหญ่สักคนหนึ่งจะเป็นห่วงกระทรวงไหนมากที่สุดครับ
คือผมดูแล้วเนี่ยไม่น่าห่วงสักกระทรวงเลยเพราะว่าการบริหารราชการแผ่นดินของ นายก ประยุทธ์เนี่ยรอบนี้แล้วก็คณะรัฐมนตรีทำงานกันด้วยความตั้งอกตั้งใจและมีผลงานถึงแม้ท่านจะบริหารราชการในท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจหลายๆด้านนะครับแต่ว่าก็ผ่านมาด้วยดีเห็นได้ วันนี้ และพรุ่งนี้จะเป็นวันที่รัฐบาลสามารถใช้ วิกฤตการที่ถูกอภิปราย152เนี่ย มาชี้แจงผลงานของรัฐบาลได้เพราะตามปกติแล้ว152เนี่ย ในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนไม่มีนะก่อน
ค่ะ
มันจะเป็นแต่ว่าเจตนารมณ์ก็คงเหมือนเดิมเพียงเปลี่ยนจากเมื่อก่อนเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับอื่นเนี่ย40ถึง50อะไรพวกนี้ จะเป็นการร้องขอจากฝ่ายรัฐบาลมากกว่า ฝ่ายบริหารร้องขอมายังสภาเพื่อจะเปิดอภิปรายเนี่ยให้มีการซักถาม แล้วก็แนะนำ แต่ตอนนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียน
กำหนดให้เลย
ฝ่ายค้านยื่นญัตติ แต่ไม่มีการลงมติ ซึ่งผมก็ งงๆกับคนเขียนรัฐธรรมนูญเหมือนกัน มันไม่มีญัตติไหนที่ไม่ลงมตินะ
ครับ
ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันเพราะนิยามคำว่าญัตติมันก็คือการเสนอเรื่องราว เสนอเรื่องราวให้พิจารณาถกเถียงกันอภิปรายกันแล้วลงมติ
ครับ ครับ
ผมก็งงๆอยู่
เอาคุณนิโรธนะครับ17 18เนี่ยลุงตู่ จะมาฟังอภิปรายในสภาไหมครับเท่าที่สอบถามกันนะครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยท่านอยู่ในสภาตลอดนะฮะ
ครับ
เห็นไหมที่ผ่านมา 2-3 ครั้งเนี่ยที่3 ปีมาท่านจะนั่งอยู่ประจำตั้งแต่เช้ายันเลิกสภาอยู่ตอนไหนก็ท่านก็เลิกตอนนั้นเหมือนกันนะ
ครั้งนี้แหละครับ
ดังนั้นผมคาดว่าครั้งนี้ท่านก็ต้องมา ได้ข่าวว่าเดินทางมาถึงสภา 8:45
ค่ะ
8:45
จะถึงสภานะคะ
และจะอยู่จนกระทั่งปิดการประชุมในแต่ละวันเหรอฮะ
ครับทุกครั้งจะเป็นลักษณะนั้นยกเว้นบางกรณีมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านต้องรีบออกไป ประชุมข้างนอกพบปะอะไร
โอเค
พบปะ แขกต่างประเทศตอนนั้นนะ
ครับ ครับต้องไปรับแขกบ้านแขกเมืองโอเค
ครับครับ
คำถามสุดท้ายครับคุณนิโรธครับ คาดว่า 17-18 เนี่ยจะมีเกมนับองค์ประชุมไหม
ทางฝ่ายรัฐบาลคงไม่มีนะเพราะฝ่ายรัฐบาลถือว่าการประชุมสภาเป็นหน้าที่ ส่วนฝ่ายค้านผมก็คิดว่าเป็นญัตติของท่านท่านก็คงไม่นับองค์ประชุม <laughs> ผมคาดเดาไม่ได้
โอเคครับครับถ้าฝ่ายค้านเล่นเกมนับองค์ประชุมก็แปลกเพราะเป็นเรื่องของเขาเองถูกไหมฮะ
ใช่
ใช่ครับ
โอเคเอาละครับคุณนิโรธครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ดนัยแล้วก็คุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประธาน
ครับ
ครับ
ค่ะประธาน
สวัสดีครับ
สวัสดี
วิปรัฐบาลค่ะคุณนิโรธสุนทรเลขาเดี๋ยววันนี้ก็รู้